มาพี่น้องเราสิมาแกะกล่อง ของที่เราสั่งมีปลาแดก แล้วก็กะปิ ไตปลาแห้ง น้ำพริกไตปลาแห้ง แล้วก็เอื้อยเพิ่นเอื้อยเพิ่นอันนั้นฝากเส้นก๋วยเตี๋ยวมาให้ครึ่งโล เพราะว่าสั่งไปโลหนึ่งมันบ่มีเพิ่นก็เลยแบ่งให้ แต่ไตปลากับอันนั้นยังบ่มา ไตปลากับเส้นก๋วยเตี๋ยวยังบ่ฮอดเราก็สิมาแกะกล่องนี้ก่อน เพราะเราสิเอากะปิกับปลาแดกไปตำหมักแตงตำหมักแตงกับเฮ็ดแจ่วกะปิ กินกับหน่อไม้ต้มหน่อไม้ลวกกระเจี๊ยบ ลวกเห็ด แล้วก็อิหยังลวกลวกกระเจี๊ยบลวกเห็ด มีเห็ดมีกระเจี๊ยบ มีหน่อไม้ ไข่ต้มอ่ะเราก็สิมาแกะกันเลยว่าเราสั่งปลาแดกไปสิได้กระปุกใหญ่กระปุกน้อยสิเป็นจั่งใดตั้งแต่กักตัวมายังบ่ได้กินอันนี้ปลาแดก เพราะว่าบ่ได้ไปหาเอื้อยเพิ่นโอ้ปลาแดกพี่ไม้บ่เคยกินจักเทื่อของพี่ไม้พี่ไม้สองขวด สั่งไปสองขวด สั่งกะปิไปกระปุกหนึ่งได้กระปุกใหญ่โอ้ยกินได้โดนเติบบ่โดนแล้วเกือบปีพู้นแล้วเราได้มาสามอย่างเลยอ๋อได้กินก็ฟิน เบิ่งเอาสิมาเปิดก่อนนี้ก่อนอ๋อหอม อืม กินได้อยู่ เดี๋ยวเราไปลองรสชาติกันสิไปตำแตงมื้อนี้ตำแตงแจ่วกะปิ ลวกผัก ลวกหน่อไม้ ต้มหน่อไม้นึ่งข้าวเหนียว ไปกันเลย สวัสดีพี่น้อง มาเรามาแกะอันของสั่งของไปสองอาทิตย์แล้วยังบ่ได้พี่น้องหาก็ได้มื้อนี้เบิ่งสิมาแกะเบิ่งว่าได้บ่เตรียมพร้อมสั่งไตปลาเส้นก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ปลาแดกขวดสองขวดปลาแดกสองขวด แล้วก็กะปิไปกะปิกับปลาแดกหั้นได้แล้วก็ยังแต่เส้นก๋วยเตี๋ยวกับอันไตปลาไตปลาแห้งพริกไตปลาแห้งเราสิมาแกะ อันนี้หั้นส่งพร้อมมื้อเดียวกันได้ แต่อันนั้นหั้นจนกินไปละปลาแดกกับอันยังเหลือแต่อันนี้ขาดเบิดละส่งสิเปิดเบิ่งล่ะคันของเสียล่ะสิส่งไปให้เอื้อยเพิ่นเบิ่งว่ามันหยังมันเสียแหน่ เพราะว่ามันเพิ่นส่งมาโดนละของยังบ่ฮอดหั้นนะเอื้อยเพิ่นก็ทวงทวงให้ได้แต่ก็บ่มาฮอด เมื่อกี้ก็เบิ่งล่ะ เพิ่นก็มันก็ถามว่าแม่นบ้านหลังนี้บ่ก็เอาอันบ้านเลขที่ให้แหละแล้วเราสิมาเบิ่งไตปลา อันนี้ไตปลา โอ้ย ท่าจนท่าแล้วท่าอีกใส่ปากคือสิบ่เสียเนาะ แต่เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวน่าสิเสีย เพราะว่าไว้โดนสองอาทิตย์แล้วเนาะ ถ้าเอื้อยเพิ่นติดแน่นนะสิดี สิมาอันนี้ให้เบิ่ง ใส่ปลาใส่ปลา นี่ อ๋อ เด็กเพิ่นยังบ่ได้แกะ อันนี้เป็นจั่งซี้ โอเค อันนี้คือสิบ่เสีย อืม อันนี้โอเคอยู่ ใส่ปลาแห้ง สิมาเฮ็ดกินกับเส้นขนมจีน เบิ่งเส้นก๋วยเตี๋ยวข้อยบ่แม่นตกโมกเบิดละบ่เนาะ เอื้อยเพิ่นแบ่งให้ได้ได้ครึ่งโล ถามโทรไปหาเอื้อยเพิ่น เอ้ย ข้อยอยากได้อันเส้นก๋วยเตี๋ยวเจ้ามีบ่ เลาก็เลยว่าเอื้อยมีอยู่ครึ่งโล เอื้อยสิอันนั้นให้โตเด้อ เอื้อยสิแบ่งให้โตกิน เด้บ่เสียพี่น้องบ่เสีย อืม อันนั้นมา บ่เสีย เอ้ย ได้กินเสย คิดว่าสิเสียเด้พี่น้อง เอื้อยเพิ่นเจาะแล้วเด้ออันนี้ เพราะว่าเอื้อยเพิ่นแบ่งให้กินหั้นนะพี่น้อง เพิ่นเห็นเพิ่นเห็นเราอยากนะ เฮาว่ามีเส้นก๋วยเตี๋ยวบ่เอื้อย เราอยากกินเส้นก๋วยเตี๋ยว ช่วงนี้อันกักตัวเด้โควิดบ่ได้ไปห้างไทย ห้างอันของไทย แล้วบัดนี้ก็สิส่งให้เอื้อยเพิ่นเบิ่งว่าอันของมันบ่เสีย เอื้อยเพิ่นย้านเส้นก๋วยเตี๋ยวมันสิเสียเนาะ เพราะว่าสองอาทิตย์แล้วเด้ ท่า ท่าแล้วท่าอีกจอบเบิ่งแต่รถเขาเจ้าสิมาอันนั่นมาส่งของ เพราะว่ากะปิกับปลาแดกหั้นได้ละ กินจนสิเบิดขวดแล้วปลาแดกพี่น้องเอ้ย เหลือแต่โอนเงินให้เอื้อยเพิ่นแล้วบัดนี้ ได้ของแล้วได้ของแล้วจ้ะ อันนี้กล่องที่แกะมื้อนั้นก็ได้ ยังอยู่นี่ เก็บไว้ แกะเอาออกไปเบิดละเหลือแต่กล่องเปล่า เอาไว้ใส่นั่นใส่นี่ใส่ของ บ่ซั้นก็เอาไปให้อังเคิลขาย อันนี้ขายได้ มาพี่น้องดีใจแฮงสิเอาไปใส่ตู้เย็นแล้วบัดนี้ก็สิเอาไว้เก็บไว้กินให้กิน สิโทรบอกเอื้อยเพิ่นก่อนว่า กิเลนขูด อื้อ บ่เสียเนาะ ย้านมันเสียแล้วเนาะสองอาทิตย์กว่า ดีใจ เอ้ย เส้นก๋วยเตี๋ยวบ่เสีย สิมาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวสู่พี่น้องกิน สิถ่ายให้เบิ่งเด้อ ใจหลายๆเด้อพี่น้อง ดีใจแฮงบัดมื้อนี้ ได้ของละ